การที่เรามาขายของ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เราไม่ใช่ว่าเราจะขายของอย่างเดียวนะทุกคน เรายังสร้างประโยชน์โดยการพันเชือกไว้วิ่งว่าวนะทุกคน คิดดูใช้เวลาคุ้มค่าขนาดไหน แทนที่เราจะนั่งเถียงกัน เราก็มานั่งช่วยกันพันเชือก ทันสมัยมากเลย นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ทุกคนนี่ คนรักว่าว โอ้สงสัยป้าไม่มา ป้าที่ขายส้มงวน เจ้านี้มาเป็นจะจวดเลยวะ ทำทรง กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมร้านค้าต่างๆ เตรียมจัดร้าน ทำทรงคอยลูกค้าไม่รู้ลูกค้าจะมาไหมนะทุกคน อันนี้ก็พันเชือกไว้ทำทรงนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ไปวิ่งไหม ทำทรงไปอย่างนั้น นี่ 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 35 บาทเสียงว่า ชายเชือกมันหลุดมันก็เลยต้องแก้
วางโทรศัพท์ให้ทันก็ได้ก็แก้ให้
กอไก่ไม่เข้า แกก็มีขาดโรงเรียนเหมือนกัน อย่าว่าแต่เราขาด ใครจะขายได้ทุกนัดเนาะ ก็ต้องมีลากิจลาป่วยบ้างละวะ โอ้ยลมมาเป็นตะเย็นเป็นตะนอน
สวัสดีครับ
อันนี้มันได้คอนเทนต์ทั้งช่องแดงด้วย ทั้งช่องฟ้าด้วย True in One
มีครับ มีครับ มีครับ
นู่นๆอยู่ใต้นู่นนะอ้วนอยู่ในรังนั่นน่ะก้มไม่ได้ติดพุง
ปลาติดคาเชือก มา เอาไปก่อน เอาไปก่อน
ครับผมวางไว้เลยจ้ะ
อยู่บ้านเล่นมีว่าวเล่นไหม เขาเล่นว่าวไหมกระหนุน มีไหม เออแลนบอ <laughs> ใช้ซักเอาเนี่ยโอ้ยจวด <laughs>
หือ
ทันสมัยตี
หัวเสียงหลงเลยอีอ้วน
อ้าว
เพิ่นถืกใจหลายนะ
ไม่รู้ บอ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 
ไม่ต้องบอหรอก
ข่อยนอนนาเด้ข่อยบ่รู้เรื่องดอก เหมือนกันเหมือนกัน
ลมก็มีแค่อ้อเจาะวันสองวัน ทำทรง
เออ
ทำทรง
บอกพี่นางขายผ้าบอกพี่นางพักเนี้ยพอขายตลาดนัดเริ่มอ้วนอีกแล้วเมื่อวานกลับข้าวกลับบ้านไปตอนเย็นกินข้าวกี่จานป้า นั่นแน่แอบถ่ายคน หน้าตาดี เบื่อเบื่อ
มีมันเทศ มีเผือก มีกล้วยมีบักม่วง
สวัสดีครับ
ร้านติดกัน
มีส้มปลาแหนมปลาปลาร้าบองผัดสุกครับน้ำพริกนรกจ้ะ โรตีกรอบ
โรตีกรอบกรอบจ้ะ นี่ บ้านข้างเราก็จะมีขนมต่างๆ บ้านตรงข้ามก็จะเป็นผลหมากรากไม้นะทุกคน
น้อง
มีองุ่นมีส้ม
น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้น้องเขาเริ่มประชดชีวิตแล้วเราไม่มีคนเลี้ยงนี่ เราต้องหากินเอง ไม่รู้แซวใครแซวกันเองอยู่แล้วเนาะ
ฮนฮน อะไรเอาปะ เฮ้ยบรรยากาศน่านอนจังเลย อ่ะต่อ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อยู่ที่ตลาดนะทุกคน ตั้งร้านเสร็จแล้ว นี่ นรกแมงดาปลาร้าบอง น้ำปลาหวานกะปิ ส้มปลาแหนมปลาโรตีกรอบกรอบ ในขณะที่ลูกค้ายังหลับไหลอยู่ ลูกค้ายังไม่มาช้อปปิ้ง เราก็พันเชือกคอย กิจกรรมหลากหลายมากนะทุกคน นี่ นี่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ นี่บรรยากาศตลาดนะทุกคน พ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งแผงตั้งร้านกัน นู่นไปทางนู้นนู่น นู่น มีฮอดบักพร้าว มีฮอดกล้วยมัน เสื้อผงเสื้อผ้า หอมกระเทียม